เนื่องจากว่าเป็นแปลงที่ดินที่อยู่ริมเส้นถนนทางหลวงชนบท 4029 นะครับ ตรงเส้นเนี่ยก็จะมีรถผ่านไปผ่านมานะครับ และด้วยความปัจจุบันเนี่ยมีผู้คนเข้ามาอยู่อาศัยกันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงด้านเนี่ยนอกจากตรงที่จะอยู่ติดกับริมถนนแล้วนะครับ ยังคงใกล้กับเส้นถนนหลักทางหลวงแผ่นดินนะครับ ก็จะเป็นราชบุรีผาปกนะครับ เส้นทางที่จะไปสวนผึ้ง เราเข้ามาจากเส้นทางที่จะไปสวนผึ้งเนี่ยมาจนถึงโครงการเนี่ยเพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ตรงหน้าปากซอย มีทางปั๊มน้ำมันปตท มีเซเว่นอีเลฟเว่นมี KFC มีร้านกาแฟอเมซอน ไปจนถึงตรงด้านนั้นนะครับ มาจนถึงโครงการเนี่ยเพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้น เดินทางเนี่ยไม่ถึง 5 นาทีเนี่ยก็ได้ถึงความสะดวกสบายแล้ว ตลาดเนี่ยจะอยู่ใกล้กับเราเนี่ยเพียงแค่ 5 นาทีเป็นตลาดใหญ่ของจอมบึงนะครับ ใกล้กับโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเป็นโรงพยาบาลใหญ่ของจอมบึงเนี่ยเพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้น เดินทางมาจากกรุงเทพผมว่าจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่เนี่ยเพียงแค่ 105 กิโลเมตร เดินทางมานะครับชั่วโมงเศษๆเนี่ยก็ถึงแล้วนะครับ ตั้งอยู่ในเขตของตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ